สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่เอเชียทีคนะครับนี่มาดูชิงช้ายักษ์นะครับ ครั้งแรกนะครับที่มาตั้งแต่เปิดไม่เคยมาเลยนะครับ ตรงนี้ นะฮะสถานที่นี้สวยนะครับ ชิงช้ายักษ์ คนเงียบๆนะครับวันนี้ นะครับ ตอนนี้เราจะพาไปริมน้ำนะครับ วันนี้ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะครับ ที่คนจะเยอะนะครับเอเชียทีคนะครับ วันนี้ก็ ผู้คนน้อยนิดนะครับผม นี่คือบรรยากาศนะครับ แต่นี้จะเดินไปบรรยากาศริมน้ำนะครับ นี่คือบรรยากาศริมน้ำเจ้าพระยานะครับเอเชียทีคนะครับผม ยามค่ำคืนนะครับ มีเรือนะครับ ริมแม่น้ำ ตรงนั้นก็น่าจะเป็นสะพานกรุงเทพนะครับ แล้วก็สะพานพระราม3นะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ ริมน้ำเจ้าพระยานะครับ วันนี้ต๋องพาเที่ยวนะครับ มาถึงเอเชียทีคนะครับ